วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องที่มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการถ่ายรูป หรือไม่ได้เกี่ยวกับอุปกรณ์ถ่ายรูปสักเท่าไหร่ คือผมจะมาพูดถึงเรื่องที่มันเป็น plain ๆจะว่าเป็นเรื่องคอมนิดๆก็ว่าได้นะ เพราะว่าอาจจะมีคนที่แบบเคยไม่รู้แบบผมก็ได้ เรื่องของเรื่องมันก็เกี่ยวกับเรื่องของ card reader ตัวนี้ที่จะมาเล่าให้ฟังกันวันนี้ คือแต่เดิมทีเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากเกี่ยวกับ card reader นะว่าอะไรก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็เนื่องด้วยผมไม่ได้อะไรกับคอมมากไงอะไรที่มันสามารถที่จะ transfer ข้อมูลจากการ์ด SD เนี่ยไปใส่ในคอมได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอันว่าจบทำงานได้
อืม อืม
เพราะงั้นผมก็จะไม่รู้หรอกว่าผมจะต้องใช้ card reader แบบไหน ผมก็จะไปซื้อไอ้ที่มันถูกไว้ก่อน
ก็เอามาใช้ใช้ไป
แล้วผมก็ใช้มาตลอดจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่ ก็คือ card reader ราคาไม่แพงอ่ะซื้อจาก Fortune ไม่มียี่ห้อก็ใช้ไป
มันก็อาจจะมีอยู่นะมีไหม
ก็ถ้าคุณอ่านมันเป็นยี่ห้อมันก็เป็นยี่ห้อไง <laughs> แต่เอาจริงๆมันมันไม่ใช่เป็นแบรนด์ที่คนรู้จักหรอกอย่าเรียกว่าแบรนด์เลยแล้วกันนะก็คือใช้ไปก็โอเคก็ happy ดีไม่มีปัญหา จนวันหนึ่ง ผมได้มาเจอ card reader อีกตัวหนึ่งก็คือไอ้ตัวเนี้ยซึ่งไอ้การ์ดเก่าเนี่ยผมซื้อมาเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้ว ตอนนั้น ยู เอส บี สาม ก็ยังไม่ค่อยอะไร ส่วนไอ้การ์ดตัวนี้เป็น ยู เอส บี สาม มันเสียบเข้าช่อง ยู เอส บี สาม ผมก็คิดว่าเออมันก็คงจะเร็วขึ้น ตามตรงเลยดีกว่า ผมไม่คิดจะเปลี่ยน card reader หรอกจนกระทั่งมีคนมาแนะนำผม แล้วมาให้ข้อมูลผมว่าเนี่ยรู้ไหมว่า card reader เนี่ยมันมีความเร็วที่แตกต่าง คือหลายคนเนี่ยอันนี้ผมบอกไปเลยนะ หลายคนเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้ว แต่ผมเนี่ยเพิ่งรู้
ก็อาจจะมีอีกหลายคนที่เพิ่งรู้
ก็เอามาเล่าให้ฟังแล้วกัน เพราะว่าเราก็เน้นเรื่องของมือใหม่อยู่แล้ว หรือแม้แต่มือเก่าที่เพิ่งมารู้เนี่ยก็เหมือนกับมือใหม่เหมือนกันไม่ต่างกันเลย มันก็มีความเร็วที่แตกต่าง ต่อให้คุณเอาไปเสียบเข้าช่อง ยู เอส บี สอง เหมือนกัน เชื่อไหมว่าการ์ดสองตัวนี้อ่านออกมาไม่เท่ากัน ยู เอส บี สอง เนี่ยมันจะอ่านได้ limit ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมกะไบต์ per sec อันนี้ค่าโดยประมาณนะเออจริงๆมันมีสเปคของมันอยู่อะซึ่งผมไม่ลงลึกตรงนั้นแล้วกัน
อ่า
ก็ควรจะได้เพราะอันนี้เป็น ยู เอส บี สอง มันก็ควรจะได้ประมาณ สามสิบ สี่สิบ อะไรประมาณนั้นนะส่วน ยู เอส บี สาม มันก็จะเร็วกว่านั้นอีกเยอะ ถูกไหมผมก็ใช้เนี่ยมานานเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้เชิงว่าจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี สาม ที่เครื่อง ก็ ยู เอส บี สอง ก็ใช้อันนี้ไปสิ ไม่เห็นเป็นไรเลย ทีนี้บังเอิญมันมันเป็นมันเป็นตรงที่ว่ามีคนมาบอกผมว่าเออคุณฉิมรู้ไหมว่าจริง ๆ แล้วอ่ะที่พวก card reader เนี่ยที่ราคามันถูกๆได้เนี่ยเพราะว่าบางทีมันเอาไอ้ตัว controller เก่าเนี่ยที่มันตกรุ่นแล้วอ่ะมาขาย ซึ่ง controller เก่าเนี่ยมันก็จะมีลักษณะว่าบางตัวมันแล้วแต่นะคุณไปซื้อมาเจอแบบไหน บางตัวก็อ่านได้แค่ หกสิบสี่ กิก ถ้าไปเจอการ์ดแบบ สองร้อยห้าสิบหก กิกก็อ่านไม่ได้
อ๋อเหรอ
เออ บางตัวนะ บางตัวอ่าน สองร้อยห้าสิบหก ได้ แต่ว่า speed ก็อาจจะช้าก็มี ซึ่งผมก็เลยลองเอามา test แล้วก็เดี๋ยวจะทำให้ดูกัน ตัวนี้การ์ดที่ผมจะใช้ test เนี่ยคือ Kingston สองร้อยห้าสิบหก กิกนะ เป็นการ์ด ยู สาม Transfer Rate อยู่ที่ เก้าสิบ เมกะไบต์ per sec อันนี้เป็นค่า read และ แปดสิบ เมกะไบต์ per sec อันนี้เป็นค่า write สรุปง่ายๆ พูดง่ายๆ ก็คือ read เก้าสิบ write แปดสิบ การ์ดตัวนี้ Kingston สองร้อยห้าสิบหก กิก ผมจะลอง test ด้วยการใช้กับไอตัว card reader ตัวนี้ตัวเก่า ซึ่งอ่านได้หรือเปล่า ถ้าอ่านได้ได้ speed เท่าไหร่ เสียบเข้าช่อง ยู เอส บี สอง แล้วก็การ์ดตัวนี้ตัวใหม่
การ reader
card reader ตัวนี้เป็นตัวใหม่ของ Kingston ซึ่ง controller มันตรงกันอยู่แล้ว สอง ตัวนี้ก็อาจจะถือว่าได้เปรียบหรือเปล่าไม่รู้
อ่า
แต่อันนี้เรื่องได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยผมไม่ขอลงตรงนี้เพราะว่า environment มันเยอะ แต่ผมอยากจะทำให้เห็นว่าสิ่งที่ผมได้ไปเจอมาเนี่ยกับตัวเองเนี่ยมันคือออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เผื่อใครไม่รู้ ผมก็จะ test โดยการเสียบเข้าไอ้ตัว Kingston Card Reader ตัวนี้แล้วเสียบเข้าช่อง ยู เอส บี สอง คือโอเคตัวมัน support ยู เอส บี สาม แต่ว่าผมจะลองเสียบเข้า ยู เอส บี สอง เพื่อจะได้ดูว่าเออสมมุติว่าถ้าเกิดเป็น environment เดียวกันเนี่ยที่ใกล้เคียงที่สุดคือเป็น ยู เอส บี สอง เหมือนกันเนี่ยมันจะได้ speed เท่าไหร่ เดี๋ยวลองไปดูที่คอมผมดีกว่าป่ะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวมาดูตรงนี้กัน ผมก็เสียบเข้าอันนี้นะแล้วจะเสียบเข้าช่อง ยู เอส บี สอง เนี่ยฮะตรงนี้มาดูกันครับ อันนี้ฮะ อันนี้คือช่อง ยู เอส บี สอง นะที่ผมจะ test คือเครื่องผมตอนนี้มีทั้ง ยู เอส บี สาม ด้วย ยู เอส บี สอง ด้วย เดี๋ยวจะลองเสียบเข้า ยู เอส บี สอง ดูก่อน เสียบเข้าไปแล้ว อันนี้ก็เสียบการ์ด Kingston ตัวนี้นะฮะ สองร้อยห้าสิบหก กิก มาไปดูที่เครื่องกัน เนี่ยอ่าโอเค ในการ์ดเนี่ยจะมีไฟล์ขนาดสามกิกอยู่ ผมจะ Copy เอาไปลงดูนะครับปึ๊บ แล้วก็เอามาใส่ที่อันนี้ไดซี เดี๋ยวดูนะ ดูตรงนี้ฮะ อันนี้ความเร็วที่ได้ก็คือประมาณ สิบแปด สิบเก้า เพราะงั้นมันก็จะใช้เวลาทั้งหมด สอง นาทีกว่าๆ ซึ่งผมจะ cancel แล้วจะลองเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่ง คราวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นไอ้ card reader ตัวนี้ Kingston เสียบเข้าไปแล้วก็เอาไปเสียบเข้า ยู เอส บี สอง เหมือนเดิม ช่องเดิม ช่องเดียวกันเลย อืม เสียบเข้าไปแล้ว ประมาณนี้นะ ไปดูจอกัน ผมก็จะลอง Copy ดูนะ เอาไปใส่ไว้ใน Drive C Ctrl V อันนี้ฮะ speed ที่ได้เนี่ย มันขึ้นได้ไปถึงประมาณ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง เห็นไหม จากเดิมได้ประมาณ สิบเก้า อันนี้คือช่องเดียวกันเลยนะ ยู เอส บี สอง เหมือนกัน เพียงแต่ว่าเปลี่ยนไอตัว card reader
ดูมันวิ่งเร็วกว่าตัวเมื่อกี้เลย
ใช่ cancel ก่อน แล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมาเสียบช่อง ยู เอส บี สาม ดู แล้วมาดู speed ดูว่ามันจะได้เร็วขนาดไหน ผมก็เสียบเข้าไปเนี่ยไอช่องน้ำเงินตรงเนี้ย ยู เอส บี สาม อืม ผมก็ Copy มา แล้วก็มาเลือกที่ Drive C แล้ว Ctrl V ปึ้ง ความเร็วที่ได้ครับ แปดสิบเก้า เมกะไบต์ per sec
อันนี้เร็วมากเลยนะ
อันนี้เร็วมากเลยฮะ ก็คือเต็มที่ของไอตัว capacity ของการ์ดเลย เห็นไหมการ์ดบอกว่า read เท่าไหร่นะ read เก้าสิบ ใช่ไหม อันนี้มันก็ได้แบบเนี่ย มันมีความสวิงอะไรเงี้ยตามปกติแหละ แต่อยู่ในเกณฑ์ประมาณแบบเกือบเกือบเก้าสิบอ่ะ อ่ะ cancel อันนี้ก็จะเห็นแล้วว่าไอตัว การ์ด reader ที่มันแตกต่างกันเนี่ยแม้แต่ว่าเสียบช่อง ยู เอส บี สอง เหมือนกันเนี่ย
ก็ยังเร็วกว่า
เออมันก็ยังเร็วกว่า อาจจะเป็นเพราะว่า controller มันใหม่กว่า หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ตัว controller เนี่ยมันเป็น Kingston เหมือนกัน
ด้วยกัน
หรืออาจจะเป็นด้วยเหตุผลอะไรอันนี้ผมไม่รู้ เพราะว่าโดยลึกๆเนี่ยในทางคอมในทางเทคนิคอะไรประเภทฮาร์ดแวร์พวกนี้ผมไม่ได้แบบจะรู้ลึกอะไรมากมายเพียงแต่ว่าในฐานะคนใช้งานเนี่ยผมก็ได้มาเจอว่าอ้อแบบนี้นี่เอง
อืม
ผมจะไปนั่งรอทำไมตั้งนานปกติเพราะปกติเนี่ยผมถ่ายวิดีโอ
อืม
โฟร์ เค ใช่ไหมไฟล์หนึ่งก็ใหญ่สี่กิกมั่งอะไรมั่งเนี้ย
เอาลงคอมก็ใช้เวลานาน
ใช้เวลานาน แต่พอเปลี่ยนมาเป็นตัวเนี้ยต่อให้เสียบ ยู เอส บี สอง มันก็ยังเร็วกว่าไอ้ตัวเก่าของผมเลย แล้วยิ่งไปเสียบ ยู เอส บี สาม เนี่ย ก็คือใช้เต็ม capacity ของการ์ดเลย สามารถจะอ่านได้ เก้าสิบ เมกะไบต์ per sec ได้ถึงขนาดนั้น
แต่จากเมื่อกี้ก็เห็นแล้วว่ามันเร็วกว่าเยอะเลยอะถ้าแล้วถ้าช่อง ยู เอส บี สาม ด้วยแล้วเนี่ยนะ
อืม อืม
เร็วกว่าเดิมเยอะเลยอะเห็นอะ
ก็เต็มเต็มตัวการ์ดเลยการ์ด
อย่างนี้
read ได้เท่าไหร่ก็ได้งั้นเลย
เราก็ไปถ่ายคลิปญี่ปุ่นอะไรมาคุณก็จะก๊อปลงเร็วขึ้นใช่ไหม
ก็เร็ว
วิดีโอก็อาจจะออกเร็วขึ้น
คงไม่ได้ถึงขนาดนั้นสุดท้ายต้องตัดอยู่ดีแหละ แต่อันนี้ก็บอกให้รู้ว่ามันอันนี้
<laughs> ย่นระยะเวลาขึ้นมาสักหน่อยนึง
สำหรับบางคนแบบไฟล์ใหญ่อย่างเงี้ย หรือแม้แต่รอไฟล์อย่างเงี้ย
เออ แบบรีบร้อนต้องรีบลงละขอให้เร็วที่สุด
เออบางทีมันก็น่ารำคาญไง เราก็ไม่รู้ตัวไงว่าอ่าเราไปซื้อที่แบบถูกๆมา ก็คงไม่ต่างกันมั้ง ตัวอ่านการ์ดก็คือตัวอ่านการ์ดอะไรเงี้ย ถึงต่างก็ไม่น่าต่างมาก แต่นี่มันต่างเป็นเท่าเลยอะ
ต่างเยอะอะเมื่อกี้เห็นอะอ่ะงั้นก็สนับสนุนใช่ไหมสนับสนุนให้ใช้ Kingston Card Reader ตัวนี้
เออหรือ
แล้วจะให้ดีเนี่ยใช้คู่กับการ์ด Kingston ด้วยนี่ก็จะยิ่งดี
อันนี้ผมไม่รู้เพราะว่าแต่ละคนก็ชอบแบรนด์อะไรไม่เหมือนกัน บางคนชอบแบบว่า
SanDisk
SanDisk อ่าทีนี้ SanDisk มีการ์ด reader หรือเปล่าผมไม่รู้เออ
เราก็ไม่รู้ แต่ไหนๆเราก็มี Kingston แล้วเราก็ใช้ Kingston แล้วกันคุณ
อืมบางคนอันนี้บางคนนะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมได้ยินมาเฉยๆเขาบอกว่าบางที controller เดียวกันเนี่ยมันทำให้อ่านกันได้แบบเต็มที่มากกว่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ผมไม่ได้ confirm อะไรทั้งนั้นเพราะผมไม่รู้
รู้อย่างเดียวที่เห็นภาพเลยคือมันก๊อปเร็วขึ้นแน่ๆอะ
เออ อันเนี้ยคือผม happy บางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย พี่ต้อง test environment นั้น environment นี้ พี่ต้องลองใช้กับ SanDisk ดูบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าประเด็นที่ผมจะพูด ผมไม่ได้พูดถึง performance ผมพูดถึงความต่างกันระหว่าง
การ reader ตัวเก่าที่ใช้อยู่
เออ
กับตัวใหม่ที่เห็นภาพชัดเจนขนาดนี้
ใช่ ก็เผื่อใครที่ยังใช้การ์ด reader ตัวเก่า หรือว่าใครที่ใช้การ์ด reader ที่มันอาจจะราคาไม่แพง แล้วเกิดเคยคิดแบบผมอย่างเงี้ยว่าเออ ก็ใช้ไปก็ได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
ก็ถ้าเวลาเหลือเฟือแบบเวลาเหลือเยอะอย่างเงี้ยก็ใช้ตัวเก่าไป
แล้วมันมีข้อเสียนิดนึงด้วย อันนี้จากผู้รู้เขาบอกผมมาว่าบางทีเนี่ยเวลาที่เราใช้การ์ด
อืม
reader ที่มันเป็น controller ตัวเก่าอ่ะ มันก็พยายามที่จะอ่านใช่ไหม แล้วมันก็อ่านช้า อ่านช้าหรือว่าด้วยเหตุผลอะไรไม่ทราบเนี่ย อ่านไปอ่านมาเนี่ยมันเกิดความร้อนขึ้นมากที่ตัวการ์ดแล้วการ์ดของเรา
อ๋อเออเออ
SD card เราเนี่ยก็จะเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกติ
อ๋อ เออเออเออดูมีเหตุผลนะ
ทีนี้ถ้า ผมก็ไม่รู้เลยเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้จริงๆมันอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้อันนี้ก็พูดเป็นข้อมูลไว้ว่าอ่าถ้าคุณมี card reader อยู่แล้วคุณก็ลองใช้ดูแล้วถ้าเกิดถอดออกมาแล้วมันอุ่นๆเนี่ยผมว่าเปลี่ยนมันเสี่ยงคือถ้า SD card เราเสียเนี่ยมันไม่คุ้ม
ก้าวว่ากรณีเนี้ยจะเห็นผลก็คือคนที่เขารับงานเนอะเขาถ่ายรูปทุกวันถ่ายรูปปกติ transfer ไฟล์กันทุกวันเลยเอาไฟล์ลงจากการ์ดลงเครื่องทุกวันทำอย่างนี้ทุกวันมันก็เสื่อมเร็วได้
อืม เออถ้าโดนความร้อนของพวกนี้มันเสื่อมได้อยู่แล้วแหละ
เออ เออ เพราะฉะนั้นน่าจะหันไปทางมืออาชีพละกันที่เขาถ่ายรูปเป็นอาชีพอะลองเลือก card reader ดีๆมาใช้ดีกว่า
ก็ลองดูอย่างตอนนี้เท่าที่ผมรู้ก็มีแค่ Kingston ที่ผมรู้แหละแต่ว่าก็คงมีแบรนด์อื่นมีอะไรของในกลุ่มพวกที่เล่นคอมที่เล่นแบบดุๆอย่างเงี้ยพวกเซียนคอมเนี่ยก็คงจะรู้ว่ามันมียี่ห้ออะไรอีกบ้าง
อืม เออ เออ
อ่านะ card reader ที่ให้ดูเมื่อกี้มันก็จะสามารถอ่าน ซี เอฟ card ได้ใช่ไหม
อืม
เอาจริงๆราคาก็จะสูงแต่บางคนบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้ใช้ ซี เอฟ card คือผมว่ามีแต่ SD card
แต่ไอ้ที่ราคาสูงที่บอกคือเจ็ดร้อยไม่ใช่เหรอ
เจ็ดร้อยกว่าบาท
มันสูงมันถือว่าสูงเหรอ
ก็ก็อาจจะสูงกว่าของจีนอะไรอย่างนี้แต่ผมไม่รู้แต่คุณมีทาง save ตังค์ได้ถ้าสมมติว่าคุณมีแต่
อืม อืม
SD card เพราะเอาจริงๆอ่ะคือเราเองเนี่ยไม่มี ซี เอฟ card เลย
ใช่ก็คือทุกวันนี้ก็ไม่เคยจริงๆจำไม่ได้แล้วหน้าตา ซี เอฟ card เป็นยังไงนะ
แผ่นใหญ่ๆอ่ะ
ไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
เพราะว่ากล้องเราทั้งหมดเนี่ยที่มีอยู่
เป็นเอส ดี card หมด
ใช่เพราะงั้นจริงๆเราอ่ะอาจจะไม่มีความจำเป็นต้องจ่ายแบบเจ็ดร้อยกว่าบาทเพื่อจะไปซื้อตัวอ่านที่มันสามารถจะอ่าน
เรา
ซี เอฟ card ได้เราก็เพียงแต่
จ่ายแค่หกร้อยห้าสิบงี้
ไม่ไม่อันนี้ถูกกว่าอันนี้
อ๋อถูกกว่าอีกเหรอ
อันนี้สี่ร้อยกว่าบาท
อ๋อ
ตัวนี้เหมือนกันเลยทุกอย่าง
เร็วเหมือนกันสเปคเหมือนกันหมดเพียงแต่
เร็วเหมือนกัน ใช่ อ่านได้เพียงแค่
SD card
SD card กับ micro SD ตัวนี้ก็คือไอตัว Kingston อีกตัวหนึ่งที่บอกที่เป็นตัวเล็กก็ไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อตัวใหญ่ที่อ่าน ซี เอฟ card ได้แล้วตัวนี้ก็พกพาง่ายก็เล็กหน่อย
เล็กๆอืมก็จัดไปสำหรับเรื่องการ
ก็มีอีกช้อยหนึ่ง
reader วันนี้
ครับ
พี่ชิมอยากจะฝากอะไรไหม
ก็
ฝากบอกว่ามีขายที่ร้านเรา
เออ card reader ตัวนี้ก็มีขายที่ i love to go dot com slash shop นะ
อุตส่าห์บอกว่าอุตส่าห์บอกว่าเป็นความรู้ใช่ไหม
เออเป็นความรู้แต่มันมีขายจริงๆที่ i love to go dot com slash shop
ที่ไหนนะอีกทีซิ โอ้โห อย่างนี้นี่เองแล้วอันนี้มีขายไหม
Kingston ก็มีขายที่ i love to go dot com slash shop คือเนี่ยเป็นตัวที่ผมใช้อยู่ประจำเป็น Kingston สองร้อยห้าสิบหก กิกทำไมผมถึงใช้ Kingston เพราะว่ามันถูกกว่า SanDisk แล้วก็ค่า transfer เนี่ยมันใกล้เคียงกันด้วยความที่มันถูกกว่าเนี่ยแล้วผมถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค เนี่ยผมต้องใช้เยอะใช่ไหมผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้างั้นผมซื้อ Kingston ดีกว่าแล้วผมก็ใช้มาตลอดมันก็ใช้ได้คือผมไม่รู้นะว่าภาพลักษณ์ของ Kingston เนี่ยต่อสังคมหรือว่าในมุมมองคนอื่นเป็นยังไงอาจจะมองว่ามันคือการ์ดที่เป็นมวยรองของ SanDisk หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เลยว่าใช้
ของ SanDisk
SanDisk แล้วคือมันมีความเสถียรมากกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ผมมาใช้มาทั้งหมด SanDisk และ Kingston ผมไม่พบปัญหาในการใช้งาน Kingston นะเอออันนี้ต้องบอกกันก่อนเพราะว่า อย่างที่เรากำลังจะมีคลิปเที่ยวต่อไปเนี่ยเนื่องจากถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค จากครั้งที่แล้วที่กันไซใช่ไหมมันก็เล่นเอาซะจนแบบว่าผมต้องพกแบบ SD card ไปเป็นถุงเนี่ยผมก็ไม่ไหวผมก็เลยคิดว่างั้นผมซื้อ SD card ใหม่ดีกว่าให้มันใหญ่ๆก็อยากได้เป็นสองร้อยห้าสิบหกไอ้สองร้อยห้าสิบหกเนี่ยตอนแรกเล็ง SanDisk เอาไว้พอดูราคาแล้วหงายท้องเหมือนกัน <laughs> เออ
งั้นเราก็ลองหาอะไรมวยรองมาใช้ดูอย่างนี้ใช่ไหม
เออผมก็เลยว่าเอ้ยงั้น Kingston ไหมคือมันถูกมาเยอะเลยนะ Kingston อ่ะ
จริงๆพูดถึง Kingston ที่เป็นเรื่องของ memory เนี่ยก็เจ้าก็ใช้มาตั้งนานแล้วนะใช้มาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วอะ
อืม จากผู้รู้คนเดิมเหมือนกันเขาบอกว่า Kingston เคยถูกเอาไปแถมในกล้องแต่ว่าเวลาคุณซื้อกล้องเนี่ยคุณจะได้
อ่า
memory แถมมาได้ SD card แถมมาถูกไหม SD card ที่แถมมาเนี่ยจะเป็น
อ่า อ่า
SD card ประมาณสี่กิกแล้วก็เป็นของ Kingston อันนี้เมื่อหลายปีที่แล้วทีนี้เขาแถมมาเขาก็แถมตัวกระจอกสุดต้องเรียกว่าแถมตัวที่คุณภาพต่ำสุดของ Kingston แล้วพอคนไปใช้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพังแต่ตัวผมเองผมไม่เคยใช้ Kingston แล้วพังนะตอนนั้นผมก็เคยได้แถมเหมือนกัน
นี่เขา อันนี้เป็นข้อมูล
อันนี้เป็นข้อมูลจากอีกฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่าเออไปใช้แล้วพังแล้วก็เลยมีภาพลักษณ์ที่ไม่ดีว่าเออ Kingston ไม่เสถียรสู้ SanDisk ไม่ได้อะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่นะแต่เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วว่าการ์ดก็คือการ์ดคุณภาพเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันอย่างตัวเนี้ยที่ผมใช้เนี่ยเป็นตัวท็อปของ
ไม่ดี อะไรเงี้ย
Kingston เขาบอกอย่างนั้นสองร้อยห้าสิบหกกิกเนี่ยผมก็ใช้มาพักหนึ่งนะถ่ายวิดีโอ I love เราเนี่ยแหละถ่าย test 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 เออดูซิมันจะเป็นไงเออ
ถ่ายวิดีโอโฟร์เค
โฟร์ เค ตลอดแหละมันก็ไม่เป็นไรนะก็ใช้งานได้ดีผมก็เลยคิดว่าเอองั้น
อืม ก็ Kingston ก็ได้นี่นา
เออ Kingston ก็ได้แล้วตอนนั้นก็แบบจ่ายให้ SanDisk เยอะเหมือนกันไงว่าเฮ้ยหลายใบเหมือนกันน่ะ
เพราะเราก็อยากจะรับประกันว่ามันไฟล์เราจะไม่เสียหายหรือไม่เกิดปัญหากับ memory ของเรา
อ่ะเพราะงั้นก็เลยคิดว่าเออไอการ์ด Kingston นี่ก็น่าสนใจนะ
ก็ไม่เลวก็น่าใช้
อ่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งทีนี้คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เรียกว่าเหมือนจะขายของนะแต่จริงๆตั้งใจจะมาให้ความรู้ผมไปเจอมาผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะมีคนที่เป็นแบบผมก็ได้คือไม่รู้อ่ะคือผมไม่ได้เชี่ยวคอมอะไรขนาดนั้นไม่ได้เป็นพวกเซียนคอมอ่ะก็คือถ่ายรูปแหละแล้วก็ใช้คอมบ้างอะไรบ้างเงี้ยไม่ใช่รู้ว่าอะไรเร็วอะไรขนาดนั้น ยู เอส บี สาม เร็วเท่าไหร่เนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกรู้แต่มันเร็วอ่ะหรือว่า เอส เอส ดี เงี้ยเร็วเท่าไหร่ผมไม่รู้หรอกมันมีกี่รุ่นที่มันเร็วผมไม่รู้ผมรู้ว่าเวลาที่ผมจะซื้อเนี่ยผมจะไปปรึกษาไอ้เพื่อนผมที่มันเก่งคอมและให้ช่วยทำสเปคให้หน่อยอะไรประมาณนั้นงั้นอันนี้ก็มาเล่าให้ฟังถ้าใครอยากสนับสนุนคลิปที่ให้ความรู้แล้วก็แฝงโฆษณาแบบนี้ ก็สามารถจะมา
ช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งกันได้แล้วนะฮะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท iLoveToGoDotCom สแลชช็อป นะฮะก็จะทำให้เรามีทุนทรัพย์นะฮะเอาไปทำ
น่า ในการไปเที่ยว
คลิปที่ให้ความรู้จริงๆคือจริงๆอันนี้ก็ให้ความรู้แหละก็มีทุนทรัพย์ในการที่จะทำคลิปเที่ยวคลิปให้ความรู้แล้วก็คลิปขายของ
เที่ยว แล้วก็เที่ยว คลิปขายของด้วย
เอ๊ะเดี๋ยวเขาบอกถามว่า
ไม่มีสอนถ่ายรูป process อะไรไม่มีแล้วใช่ไหม
มี Lightroom มี Lightroom อยู่แล้ว
อ่าใครชอบสอน process ภาพแล้วพวกนี้ก็มาซื้อของกันคลิป cityscape ใครชอบให้เราไปเที่ยวก็มาซื้อของกัน
ทุกการช้อปปิ้งของคุณ
มีผลกับชีวิตพวกเราค่ะ
ใช่ครับโอเค
โอเคเราขายเยอะมากเลยก็ขอบคุณล่วงหน้าที่จะช้อปปิ้งพวกเราเราก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะมาพูดกันเรื่องอะไรบ๊ายบาย